อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวเกม Medal of Honor Allied Assault นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ถูกพัฒนาในปี สองพันสอง นะครับ โดยค่าย อี เอ นั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นการปฏิวัติวงการเกมสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าในปี สองพันสอง เนี่ยมีไม่กี่เกมที่ทำได้ขนาดนี้ และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Medal of Honor นั่นเอง ซึ่งเปิดตัวมาในเกมเนี่ยเราก็จะได้ดู cutscene นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นคนใส่ชุดทหาร หลักๆแล้วเนี่ยซีรีส์ Medal of Honor Allied Assault เนี่ยโฟกัสไปที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หรือสงครามสมรภูมิยุโรปเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของการออกแบบตัวเกมนะครับ ผมชอบมากก็คือการออกแบบเมนูเนี่ย มันเหมือนให้เราเนี่ยเป็นเจ้าที่ทหารเลย เช่น เราจะปรับในส่วนของความละเอียดภาพหรือ resolution เนี่ย เราก็ต้องมีการหมุนปุ่มวิทยุนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกับเราเป็นเจ้าที่ทหารเลย รวมไปถึงการโหลดเซฟเกมเนี่ย ก็เราก็มาที่ลิ้นชักแบบนี้ ให้อารมณ์เหมือนเราเป็นพนักงานแบบเราเป็นทหารหน่วยเสมียนอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นอะไรที่ผมเห็นว่าแบบเกมนี้เขาทำออกมาได้ดีใส่ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็รีวิวภารกิจแรกกันเลยนะครับ ไป ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าภารกิจแรกของเรานะครับ เราจะได้นั่งรถลาดตระเวนมานะครับ และต้องไปช่วยเพื่อนเราที่โดนจับไว้ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเกมมีการออกแบบแสงและเสียงที่ดีมาก ที่สำคัญเนี่ย เราก็จะได้รับการ brief จากหัวหน้านะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยนักโทษอเมริกันที่โดนจับอยู่ไว้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกมในปี สองพันสอง นะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นได้เลยว่าแอนิเมชันที่ตัวละครทำท่าทำทางเนี่ย มันมีความสมจริงล้ำยุคนะ อันนี้ปี สองพันสอง นะครับ มีการหยิบน้ำขึ้นมากิน มีการขัดปืนนะครับ และอันนี้เนี่ยเมื่อรถของเราเนี่ยก็มาถึงด่านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเยอรมันเดินมาดู ซึ่งก็เป็นการปลอมตัวทั่วไปนั่นเองนะครับ และไปๆมาๆนะครับ เรียกได้ว่าตัวเกมก็เปิดโอกาสให้เราบู๊ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราโดนจับได้นะครับว่าปลอมตัวมา แล้วก็เปิดให้เราบู๊แหลกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือหยิบปืนขึ้นมายิงทันที ไอ้ยะ ถ้าถามผมนะครับ ข้อดีของเกมนี้ก็คือการออกแบบฉากเนี่ย มันทำแบบมาได้ดีนะครับ แบบความมืด แสงดวงดาวเนี่ยทำออกมาได้ดี แต่ในส่วนของเอฟเฟกต์การยิงปืนเนี่ย รู้สึกจะแข็งไปสักนิดนึงนะครับ จะเห็นได้เลยว่าแรงถีบของปืนเนี่ยมีความแข็งๆยังไงยังไงชอบกลนะครับ และปืน เอ็ม วัน การันเนี่ย ปืนหลักเนี่ย เราไม่สามารถซูมได้นะครับ ถ้าเทียบกับเกม Call of Duty อย่างปี สองพันสาม เนี่ย Call of Duty ภาคหนึ่งมันเราจะสามารถซูมปืนได้นะครับ แต่ Medal of Honor ภาคนี้เราซูมปืนบ่ได้นะครับ หรือซูมปืนไม่ได้นั่นเอง <laughs> แต่ท่ามกลางข้อเสียก็มีข้อดีนะครับสำหรับเกม Medal of Honor เนี่ยเราสามารถยิงเพื่อนเราได้โดยที่ไม่ต้อง game over นะครับ เพราะถ้าเป็น Call of Duty เนี่ยเกมคง over ตั้งแต่เรายิงโดนนัดเดียวไปแล้ว ในส่วนของการออกแบบฉากเนี่ยผมยกให้เลยนะครับ การทำแสงสีเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดี แต่อย่างที่บอกไปว่าแอนิเมชันทำออกมาได้แข็งไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของระบบเกมเนี่ยเราจะได้รับบทนะครับเป็นทหารที่บุกเข้าไป แล้วก็ระบบ เอช พี เนี่ยจะเป็นระบบแบบหลอดเลือดสีเขียวนะครับ จะไม่ได้มีการแบบเติมให้อัตโนมัติเหมือน Call of Duty ภาคใหม่ๆนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแฟนเกมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านเนี่ยลองเล่นเกม Medal of Honor นะครับเพราะมันเป็นวิดีโอเกมที่ถือว่าโคตรคลาสสิกนะครับ ผมเอามาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ต้องแก้ปัญหา driver ลง driver เพิ่มหรืออะไรยังไงนะครับลงแล้วก็เล่นได้เลย ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ไปลองหามาเล่นนะครับกับ Medal of Honor Allied Assault นะครับ